ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ภรุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะทาลนะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในกาลปัจจุบันเป็นเครื่องบูชาอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจ และปลอดภัยกันอยู่ พร้อมกันนั้นก็คงได้เจริญกุศลสำหรับตน โดยการเข้าถึงสรณคมและการสมาทานอาถานในกุศลศีล หลายท่านอาจจะคิดว่าแล้วทำไมเราต้องสมาทานศีล ด้วยเหตุแห่งความเป็นคฤหัสถ์และด้วยเหตุแห่งความที่มีจิตไม่ได้มั่นคงในกุศลเหล่านี้ค่ะ ในทวารหกของเรานั้นจึงมักจะไม่เป็นไปในกุศลศีล อาจจะมีบ้างที่ระลึกได้ถึงกุศลทานค่ะ แต่ในเรื่องศีลก็ไม่สามารถที่จะระลึกได้บ่อยๆ ด้วยเหตุนี้การสมาทานบ่อยๆนั้นจึงเป็นสิ่งที่พึงทำ เพราะจะเป็นเหตุให้เรานั้นได้เข้าถึงความมั่นคงในกุศลศีล และไม่ยึดมั่นด้วยความเป็นศีลของเรา เราเป็นผู้รักษาศีลเหล่านี้เป็นต้นนะคะ เพื่อออกจากมิจฉาทิฏฐิและมีสัมมาทิฏฐิที่มั่นคงว่าสิ่งทั้งปวงที่เกิดขึ้นจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมในกายนี้ เป็นสิ่งที่เกิดด้วยเหตุปัจจัย มิใช่เรา มิใช่ของเรา มิใช่อัตตาตัวตนของเราเลยค่ะ การเข้าไปถือผิดเห็นผิดทั้งหลายเหล่านั้น ก็เป็นเรื่องของความเหลวไหล ด้วยเหตุของการที่ยังมีอวิชชาที่มีกำลังกล้า ฉะนั้นการศึกษาพระสัทธรรมนั้นล่ะค่ะ ซึ่งเป็นธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันประเสริฐเท่านั้น จึงจะถ่ายถอนความเห็นผิดเหล่านั้นได้ค่ะ หากไม่ใส่ข้อมูลที่เป็นความถูกต้องเข้าไปแล้ว คือการเจริญมรรคมีองค์แปดเข้าไปแล้ว นั้นไม่สามารถที่จะออกจากความเห็นผิดได้ ก็จะเป็นเรื่องแห่งทุกข์โทษในสังสารวัฏ เป็นปุถุชนผู้หนาด้วยกิเลส ไม่สามารถที่จะรู้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราใดๆทั้งสิ้น ที่เห็นเดินไปเดินมา ไม่ใช่หญิงไม่ใช่ชาย ไม่ใช่บุตรภรรยาสามี แต่สิ่งเหล่านี้จะออกมาเป็นคำพูด คุยกับคนทั่วไปไม่ได้นะคะ เรารู้ชัดด้วยใจด้วยปัญญา ซึ่งไม่ต้องกล่าวออกมา เพราะเดี๋ยวบุคคลผู้ไม่ได้สดับ เขาจะเห็นว่าเราผิดปกติค่ะ แต่ให้รู้เถอะค่ะว่า หากบุคคลใดปรารถนาจะถึงความเป็นพระอริยะแล้ว จะต้องมีการศึกษาพระธรรมตามคำสอนและปฏิบัติตามควบคู่กันไป แม้พระสาวกที่เลิศสุด คือพระสารีบุตรนั้นผู้มีปัญญาอันเลิศ ท่านก็ต้องฟังพระสัทธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยผ่านพระอัสสชิ ใช่ไหมคะ ซึ่งท่านผู้นั้นได้กล่าวพระธรรมคำสอน ท่านจึงได้ตรัสรู้ ฉะนั้นการที่เป็นปุถุชนผู้ได้สดับจึงเป็นความประเสริฐอันสูงสุดที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อความปลอดภัยและพ้นภัยค่ะ หากไม่ได้สดับในพระธรรมคำสอนแล้ว จะไม่มีทางตรัสรู้เองได้เลยค่ะ นั้นเราจึงมีการศึกษาตามลำดับไปใช่ไหมคะ เช่น ทำไมเราต้องศึกษาเรื่องรูปธรรม เพราะเรื่องรูปเหล่านี้หากไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงแล้ว ว่าเป็นแค่รูปธรรมเกิดด้วยเหตุปัจจัยในระดับความรู้พื้นฐานก่อน แต่เมื่อเข้าไปรู้ว่ารูปนั้นเป็นส่วนหนึ่งแห่งกองขันธ์ คือรูปขันธ์ในขันธ์ห้า ก็เป็นความรู้อีกระดับหนึ่ง และเมื่อเข้าไปรู้ว่ารูปธรรมเหล่านี้ที่เกิดด้วยเหตุปัจจัยเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เป็นทุกขอริยสัจ เป็นสัจจะที่พระอริยเจ้านั้น พิจารณาใคร่ครวญจนถ่ายถอนตัณหาและถ่ายถอนจากมิจฉาทิฏฐิในที่สุดเข้าถึงความเป็นพระอริยะ ทุกขอริยสัจนั้น พระองค์ก็ทรงตรัสไว้ว่าต้องเข้าไปกำหนดรู้ ซึ่งนั้นเมื่อเข้าไปกำหนดรู้ตามความเป็นจริงว่าทุกขอริยสัจคือรูปธรรมเหล่านี้ย่อมมีความแปรปรวน มีความแตกทำลายเป็นธรรมดา ไม่สามารถตั้งอยู่ได้ และยอมรับได้ เห็นไหมคะว่าความรู้ในพระธรรมคำสอนนั้นมีลำดับที่ต้องศึกษาและทำความเข้าใจไปเรื่อยๆ และพระองค์ก็ทรงตรัสไว้ว่า อุปทานขันธ์ห้านี้เป็นตัวทุกข์ แล้วอุปทานขันธ์ห้าคืออะไร ก็คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ซึ่งตัวอุปาทานเข้าไปยึด ด้วยการที่ไม่สดับในพระธรรมคำสอน จึงไม่สามารถเข้าใจได้ว่านั้นเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยเหตุปัจจัยที่เรียกว่ารูป ที่เรียกว่านามธรรม มีลักษณะอาการที่แตกต่างกันออกไปที่เราเรียกว่าวิเศษลักษณะ และทั้งหมดเหล่านี้ เมื่อเป็นสังขารธรรม สิ่งเหล่านี้ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา การเข้าไปศึกษาใคร่ครวญพิจารณาตามพระธรรมเหล่านี้ล่ะค่ะ จึงจะถ่ายถอนความเห็นผิดนั้นหมายถึงว่าย่อมน้อมนำสัมมาทิฏฐิเข้าไปสู่ใจเพื่อประพฤติตามคำสอนให้ได้เพราะพระองค์ตรัสอยู่ใช่ไหมคะว่าอุปทานขันธ์ห้าเหล่านี้เป็นตัวทุกข์และบุคคลใดก็ตามที่ปรารถนาย่อมไม่ได้ดังปรารถนานำมาซึ่งความทุกข์ค่ะและเมื่อมีการพลัดพรากจากสิ่งเหล่านี้ก็ย่อมเป็นทุกข์อีกนั่นเองเมื่อเราค่อยๆใส่ใจตามพระธรรมคำสอนอย่างนี้ว่าสิ่งเหล่านี้แม้ในอดีตก็เป็นอยู่อย่างนี้และจักมีในอนาคตก็เป็นอย่างนี้แม้ในปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้ย่อมมีความแตกทำลายสิ่งใดที่เกิดขึ้นที่มีขึ้นสิ่งนั้นทั้งหมดย่อมมีความสลายไปแตกทำลายไป ดังที่เราเคยคิดว่า มีเรานะมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจสิ่งเหล่านี้ในปัจจุบันนี้ดูเหมือนจะมีความคล่องแคล่วว่องไวอยู่แต่ให้รู้เถอะค่ะว่าสิ่งเหล่านี้ในที่สุดจะหมดไปตาที่เคยเห็นดีอยู่นั้นก็จะเสื่อมสลายไปหูจมูกลิ้นกายและใจที่เคยคิดนึกด้วยความว่องไวในพระธรรมคำสอนก็จะค่อยๆเฉื่อยชาไปการศึกษาและปฏิบัติธรรมจนค่อยๆพิจารณาใคร่ครวญและยอมรับได้จนเป็นผู้ที่มีศรัทธาตั้งมั่นว่าพระธรรมคำสอนเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งให้กับเราได้สิ่งอื่นไม่เป็นที่พึ่งได้เลยแม้เราจะมีความเข้าใจไม่ครบถ้วนอยู่ก็ตามแต่เชื่อมั่นลงไปอย่างนี้อาจจะเป็นบุคคลผู้ที่เราเรียกว่าสัทธานุสาลีจะไม่ตายจนกว่าจะถึงความเป็นพระโสดาบันได้ก่อนค่ะเพราะมีความตั้งจิตไว้โดยชอบและไม่ประพฤติผิดออกนอกลู่นอกทางเช่นขณะนี้เป็นโรคที่ปอดอย่างรุนแรงหากมีใครบอกว่า เอาอาหารที่ทำด้วยปอดของสัตว์เหล่านั้นไปถวายเจ้าพ่อองค์นั้นเจ้าพ่อองค์นี้แล้วจะทำให้หายไปได้เรากลับไปเชื่อมั่นอย่างนั้นประพฤติอย่างนั้นนี้เขาเรียกว่าเป็นศีลัพพตปรามาสะค่ะไม่ได้เชื่อตามพระธรรมคำสอนจริงเพราะสิ่งเหล่านี้เมื่อมันเกิดด้วยเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยเหล่านั้นไม่ทราบว่าเกิดด้วยกรรมจิตอุตุหรืออาหาร หากเชื่อมั่นในพระธรรมคำสอนแล้ว เราก็จะดูแลรักษาตามเหตุตามปัจจัยเหล่านั้น และรู้ว่าเมื่อเกิดจากกรรมนั้น หากปัจจัยแห่งกรรมนั้นหมดไปในช่วงเวลาใด มันก็จะหายไปเอง จะรักษาหรือไม่รักษาก็หายค่ะ แต่เนื่องจากว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าโรคเหล่านี้เกิดจากอะไร เราก็ดูแลรักษาไปตามที่หมอบอก ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยอะไรนะคะ ด้วยเหตุที่มีความเข้าใจถูกต้องว่ากายนี้ต้องดำรงอยู่เพื่อการประพฤติธรรม ดูแลไปตามที่จะทำได้ แต่ไม่ใส่ความต้องการ ความปรารถนา ความยึดว่าเป็นของเรา เป็นเรา เป็นอัตตาตัวตนของเราค่ะ เพราะศึกษาอยู่เสมอใช่ไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้เกิดด้วยเหตุปัจจัย ย่อมมีความแตกทำลายด้วยเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นเหล่านั้น และวิโรธิปัจจัยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้รูปธรรมเหล่านั้นแตกทำลายได้ วิโรธิปัจจัยก็คือความเย็นความร้อน หรือการที่ถูกทุบตีด้วยอุปกรณ์ใดๆ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้รูปโดยทั่วไปมีการแตกทำลาย นอกเหนือจากปัจจัยที่เกิดจากกรรมจิตอุตุและอาหารแล้ว ค่ะ เราจึงร่วมกันศึกษาเพื่อให้รู้ถูกเห็นถูกใช่ไหมคะ จากที่เราเคยคิดว่าสิ่งที่เป็นมหาภูตรูปทั้งปวงเป็นรูปที่มีความสำคัญมากอย่างยิ่งแล้ว แต่ปรากฏว่าในเรื่องของธาตุวิภังคสูตรนั้น พระองค์ยังทรงแสดงในเรื่องของอากาศธาตุ เป็นหนึ่งในหกธาตุที่เป็นที่ตั้งของรูปนามขันธ์ห้านี้ ฉะนั้นเราก็เลยมาร่วมกันศึกษาเพิ่มเติมจากในธาตุวิภังคสูตร เพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้เข้าใจถูกเห็นถูก จากที่เคยคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่น่าจะมีความสำคัญอะไรมาก ช่องว่างที่ว่างนั้นหรือมีความสำคัญ แต่ก็ได้อธิบายสาธยายไปส่วนหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้ก็มาร่วมกันศึกษาในธาตุวิภังคสูตรต่อนะคะ ในข้อสามร้อยสี่สิบเก้าค่ะ ปฐวีธาตุที่เป็นภายในเป็นอย่างไร คืออุปาทินกะรูป หมายถึงอะไรคะ อุปาทินกะรูป ก็หมายถึงรูปที่มีกรรมเป็นสมุฏฐานค่ะ คำนี้เป็นชื่อของรูปที่ดำรงอยู่ภายในสรีระที่ยึดถือจับต้องลูบคลำได้ เช่นผมขนเล็บฟันหนังอาหารใหม่อาหารเก่า คำนี้กำหนดจำแนกหมาย เอาปัทวีธาตุภายในที่เป็นของเฉพาะตน เป็นของเข้มแข็ง เป็นของหยาบ ได้แก่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูกไต หัวใจตับพังผืดม้ามปอดไส้ใหญ่ไส้น้อย อาหารใหม่อาหารเก่า หรืออุปาทินกะรูปภายในอื่นใดที่เป็นของเฉพาะตน เป็นของเข้มแข็ง เป็นของหยาบ นี้เรียกว่าปฐวีธาตุภายใน ซึ่งเมื่อวานก็สาธยายมาถึงตรงจุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของสิ่งที่พระองค์ทรงแสดงและนิยมใช้ในการให้กรรมฐาน ในขณะที่มีการโกนผมบวชให้กับภิกษุค่ะ ท่านมักจะให้สาธยายไปว่าผมขนเล็บฟันหนัง หนังฟันเล็บผมขน และให้น้อมพิจารณาตามไปด้วย ซึ่งในยุคอดีตนั้นเป็นที่ตั้งของการแทงตลอดในอริยสัจของสามเณรทั้งหลาย หรือท่านผู้สั่งสมบุญไว้อย่างยอดเยี่ยมแล้วค่ะ แค่ตัดผมครั้งเดียวก็เป็นเหตุให้ท่านแทงตลอดเป็นพระโสดาบัน พระสกทาคามีไปตามลำดับ จนในที่สุดได้เป็นพระอรหันต์เมื่อหมดทั้งศีรษะ บางองค์นั้นแค่ตัดครั้งเดียว ท่านก็สามารถที่จะแทงตลอดต่อเป็นลำดับตั้งแต่พระโสดาบันไปจนถึงความเป็นพระอรหันต์ อัธยาศัยที่เลิศของผู้ที่มีปัญญาดีด้วยการศึกษามาดีแล้วในอดีตชาตินั้น จึงเป็นปัจจัยให้ท่านน้อมถึงเหตุปัจจัยแห่งการเกิดของรูปธรรมเหล่านี้ และน้อมไปสู่การเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาได้อย่างชัดเจน กำจัดความเห็นผิดที่เคยยึดมั่นว่าเป็นเราของเราในรูปเหล่านั้นรวมถึงนามธรรมที่ยึดกันเป็นกลุ่มก้อน ท่านสามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจน และเห็นความไม่เที่ยงปรากฏชัด ในที่สุดกระทำกิจ โดยมีอริยมรรคมีองค์แปดบริบูรณ์ เข้าถึงความเป็นพระอริยะ จนถึงที่สุดคือเป็นพระอรหันต์ได้ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ